สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เข้ามา เอาสูตรเด่นวิ่งบนมาให้ลุ้นมาให้ชมกันอีกนะครับ สูตรนี้ก็ได้ 2 ตัวนะครับ ได้ 2 ตัว มา 1 ตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ งวดแรกก็ได้ 2 กับ 3 ก็มาเข้าอยู่ที่เลข2นะครับ งวดถัดมาก็ได้ 4 กับ 5 ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 5 นะครับ สูตรนี้ก็ ใครได้ติดตามแล้วก็น่าจะพอรับ รู้แล้วนะครับว่าสูตร คิดคำนวณแบบไหนกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มา 17 งวดนะครับ 17 งวดนะครับ ก็จะหลุด ประมาณ 1 2 3 งวดนะครับ หลุด 3 งวดนะครับ 16 งวดนี้หลุดไป 3 งวดนะครับ แล้วงวดนี้แหละครับ งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 16 กพ 67 นี้นะครับ ก็ได้ 8 กับ 9 นะครับ งวดที่ 17 นะครับ ได้ 8 กับ 9 ผลลัพธ์ 2 3 ตัวนะครับ 3 ตัวบนก็ออก 3 ตัวบนก็ออก 395 นะครับ ออก 395 ใช่ไหมครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลข 9 นะครับ งวดนี้ ไม่มา หลักหน่วยบน ไม่มาหลักร้อยบน แต่มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ งวดนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะเข้าอยู่ที่หลักร้อยบนและหลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรวิ่งบนนะครับ 2 ตัวอย่างน้อยมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วงวดนี้งวดที่18 นี้จะมาตัวไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่า จะมาตัวไหนกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน ภายในงวด วันที่ 1 มีนานี้นะครับ งวดนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 9 นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ 2 ตัวอย่างน้อยมา 1 ตัวนะครับ นี่ก็ผ่านนะครับ อันนี้ก็ผ่าน งวดนี้ก็ผ่านนะครับ ก็หลุดมาประมาณ 3 งวดนะครับ เพื่อนๆ วิ่งบนนะครับ เด่นวิ่งบนนะครับ สูตรนี้ได้ 2 ตัว มา 1 ตัวนะครับ ก็ลอง มาลุ้นดูนะครับว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ ว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนกัน ก็ เด่นวิ่งบนนะครับ เด่นวิ่งบน สูตรนี้ได้ 2 ตัวนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าผมจะคิดคำนวณแบบไหนนะครับ ว่าจะเอาสูตรไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้8กับ9นะครับ ได้8กับ9ใช่ไหมครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออก3ตัวนะครับ3ตัวบนสูตรนี้นะครับ พูดผิดพูดถูก3ตัวบนสูตรนี้ได้2ตัว อย่างน้อยก็มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ลองมาดูครับติดตามดูครับว่าสูตรนี้ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณนะครับ นี่ก็มาเข้าอยู่ที่เลข9นะครับ เข้าอยู่ที่เลข9นะครับงวดที่ผ่านมา ดูเลยครับผมก็จะใช้ ตำแหน่งเดียวเหมือนกันนะครับ เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะมี0 9 4 1ใช่ไหมครับ3ตัวบนก็ออกอยู่ที่3 9 5นะครับ2ตัวล่างก็ออกอยู่ที่4 3นะครับงวดที่ผ่านมานี้นะครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งหลัก หน่วยบน แล้วก็หน่วยล่างนะครับ ก็จะใช้3ตำแหน่งนะครับมาคิดคำนวณ ให้เพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางอีก ทางหนึ่งนะครับ ก็มาคิดพร้อมกันเลยครับคิดคำนวณมาพร้อมๆกันเลยว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ มาเข้าอยู่ที่เลข9มาเป็นหลัก10นะครับที่ผ่านมานะครับได้8กับ9นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ งวดนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลข9นะครับแล้วงวดนี้ล่ะครับจะได้ตัวไหนกันนะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็มาคิดคำนวณพร้อมๆกันเลยครับ9บวก5ก็จะได้14ใช่ไหมครับ14บวก3ก็จะได้17นะครับงวดนี้ได้17ใช่ไหมครับ ครับ ก็จะใช้หลักหน่วยนี้มาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับเพื่อนๆก็คือเลข7นะครับ เลข7แล้วก็เพิ่มไปแต้มหนึ่งนะครับ7แล้วก็8นะครับงวดนี้ก็จะได้7กับ8นะครับ งวดนี้ก็จะได้7กับ8ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เป็นงวดที่18นะครับ ได้ 7 แล้วก็ 8 นะครับ ว่างวดนี้จะมาหลักร้อยบนหรือเปล่า หรือว่าจะมาหลักหน่วยบนนะครับ หรือว่าจะเข้าหลัก10เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับว่าได้8กับ9นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ คือเลข9ผลลัพธ์3ตัวก็ออกอยู่ที่395นะครับ เดือนมีค67นะครับ งวดนี้ก็จะได้7กับ8นะครับ สูตรนี้ได้2ตัวนะครับ วิ่งบนนะครับ เด่นวิ่งบนนะครับ2ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่งวดนี้ไม่รู้ว่าจะมา ต่อหรือเปล่านะครับ ผมก็ ไม่ทราบนะครับ ถ้ามาตามสูตรก็ดีนะครับ ถ้า หลุด ก็มีโอกาส ก็เสี่ยงนะครับ ถ้าใครเอาไป เป็นแนวทางนะครับ ก็ลองวิเคราะห์และพิจารณาดูนะครับ7กับ8ก็ต้องมาวิเคราะห์พิจารณาดูอีกครั้งนะครับ ก่อนนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ เพื่อนๆนะครับ เด่นวิ่งบน2ตัว มา1ตัวนะครับ ตามสูตรนะครับ ก็จะได้7กับ8ครับงวดนี้ครับได้7กับ8นะครับ งวดวันที่1มีนานี้นะครับ งวดวันที่1มีนานี้นะครับ ใครชอบ บนก็ลองเอาไปลุ้นดูนะครับลองไปลุ้นดูนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ต้องวิเคราะห์และพิจารณา ให้ถี่ถ้วนนะครับ ก่อนนำไปใช้นะครับ ไม่รู้ตัวเลขจะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้นะครับ อยู่ที่ตัว เพื่อนๆนะครับที่จะนำไปใช้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆและ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ อีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้มี สูตรดีๆเอามาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันนะครับ ก็ เด่นวิ่งบน2ตัว งวดนี้ก็มี7กับ8นะครับ ว่าจะมาตัวไหนกัน หรือว่าจะหลุดหรือว่าจะเดินหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ผมจะเอาสูตรไหนมาลง ให้เพื่อนๆได้ลุ้นได้ชมกันอีกนะครับ ก็งวดนี้ก็ได้7กับ8นะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ เด่นวิ่งบน2ตัว มา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ